ค่ะ เพชรพารวยค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเจ๊ใหญ่จากอุบลค่ะ เหมารถวินมอไซค์มา
ต่อนะครับเหมารถมา
จากสีขอเลยค่ะ ได้สามตัวตรงค่ะงวดที่แล้วค่ะ
เอาละครับนะ
เป็นผู้โชคดีค่ะ
เดี๋ยวเราร อลุ้นนะครับเดี๋ยวผมรอลุ้นของพี่คนนู้นด้วยนะ
งวดนี้มาตาม ค่ะเพิ่นสิได้ตัวใดค่ะงวดนี้
เดี๋ยว เราไปตามก่อนว่า ไหม้หมดหรือยัง
มาตามกันค่ะ เพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้มาตามเบิ่งเด้อค่ะ
ฟังจริงฟังจริงที่กากล้วย
มาจากอุบลเด้อค่ะ
ถ้าอยากถูกรางวัลใหญ่
งวดที่แล้วได้สามตัวตรงค่ะ
มาจุด เอาความได้แล้ว
เพิ่นไปเลือกธูป เอาธูปที่มีตำหนิค่ะ เพิ่นได้ มาธูปมีตัวเดียวพอดีเลยค่ะ ธูปขอโชคค่ะ ตาเซไปเข้าฝันเพิ่นค่ะ ให้เพิ่นมาค่ะ เพิ่นถูกสามตัวตรง งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดมาตามกันค่ะ
ไปเข้าฝัน ให้นำธูปที่มีตำหนินะครับมีก้านนะครับมีเด็ดเดียว
มาตามกันเด้อค่ะ เพิ่นเอาอีหยังมาถวายเนี่ยนะ เอาหยัง มีเหล้าขาว มีลาบ มีก้อย แล้วก็อะไรอีก เหล้าโทบ่ มีอยู่สามอย่างค่ะ เจ๊ใหญ่มาจากอุบลเด้อค่ะ มาลุ้นกันค่ะ ติดตามกันค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใด งวดที่แล้วเพิ่นได้ 530 สามตัวตรงค่ะ
สามขนลุกว่ะแล้วก็มีอันเดียวที่ไม่มีที่มีตำหนิที่ไม่มีก้าง ทำไมเป็น ความฝันเป็นจริงแบบนี้
เอาเพิ่นฝันว่าตาจันไปบอก ให้มาหาธูปอันที่มีตำหนิ ธูปขอหวยที่มีตำหนิ ให้เอามาจุด เพิ่นไปหา ก็มีอยู่ตัวเดียว ชิ้นเดียว แม่นบ่เจ๊
ธูปแบบนี้แหละค่ะที่ฝัน
ค่ะ ค่ะทำไมฝันแม่นยังขนลุก ขนลุกเลยนะคะเนี่ย
หนูไม่เห็นหน้านะคะไม่เห็นหน้าคนบอกแต่ได้ยินแต่เสียง
ถามความฝันค่ะ
เสียง
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
เห็นแต่มือแล้วก็ได้ยินแต่เสียงมาช่วยเลือกบอกว่าให้เอาที่ไม่มีก้านลวด
อ๋อ
ไม่ตรงตามฝันเลยแล้วก็เหลือ แล้วก็มีอันเดียวใช่ไหมคะเหลืออันเดียว
ให้เอาที่ไม่มีก้านลวด
ขนลุกด้วยเลยค่ะขนลุกตามเลย
มาตามกันเด้อค่ะ
เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูป
ติดตามเลขธูปเจ้เพิ่นเด้อค่ะ มาแต่ไกลมาจากอุบล
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกัน
ตา ตาเซไปเข้าฝันให้มาค่ะ
จุดแล้วยัง จุดแล้วยัง
จุดแล้ว
จุดแล้วนะครับจุดแล้วจุดแล้วจุดแล้วรอ
เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นจุดแล้ว เนี่ยขนลุกตามเลยทำไมถึงฝัน
นะครับจุดแล้วนะครับ
ฝันเป็นจริง
ช่วงที่รอเรามาสัมภาษณ์ พี่เขานิดนึง นะครับพี่ครับ
ค่ะ
ขอถามนิดนึงครับพี่ ทำบุญด้วยอะไรครับถึงถูกรางวัล เขาเรียกอะไรนะ
เลขสามตัวตรง
เลขสามตัวตรงนะครับทำบุญด้วยอะไรครับ
ก็ทำบุญอุทิศก็คือก็บอกว่าถ้าถูกถ้าได้ก็จะทำบุญใหญ่ทำบุญทิศบุญใหญ่ให้
คือที่ถูกสามตัวเนี่ยยังไม่ใหญ่พอใช่ไหมครับ
ก็ <laughs>
<laughs>
ก็ทำอยู่ประจำค่ะก็อุทิศให้ตาให้ยายอะค่ะ
ทำอยู่ประจำเนาะ ครับได้เท่าไหร่ครับเอาง่ายๆสามตัวตรงนี้ได้กี่บาทครับ
ก็ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
แสนสองแสนเอง
<laughs> ไม่
<laughs>
ไม่กล้าซื้อเยอะค่ะ
โอ้คือยังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมครับครั้งนี้ถ้าออกมาตัวที่เราชอบจริงๆตัดสินใจซื้อ
ก็คือว่า ก็คงจะดูลอตเตอรี่ไว้ค่ะดูลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
โอเคลอตเตอรี่นะครับ
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูป
ถ้า ผมหมานแม่นขนาดนี้ผมซื้อเลยนะผมมีเมียขายเมียมีรถขายรถเลยนะครับ
เนาะ
เออ
เขาซื้อไว้
อะไรแวบๆนะขายเมียขายรถนะฮะ
<laughs>
<laughs>
จำ
ขายเมียด้วยเหรอ
เดี๋ยวแฟนเขาไปเบิ่งเดี๋ยวแฟนว่า
เอาไหมครับ
ไม่มีหนาวนะฮะ
เอ้ยเออ
พี่ตัดออกด้วยนะ
<laughs>
เมื่อกี้ว่าอะไรครับ
ไม่ตัดล็อก
ไม่
มา
หลายช่องเลยนะ
ตรงๆนะ
มี
เนี่ย
เมื่อกี้
อะไรครับ
เดิน
ว่าอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
เอาไหมเอาไหมครับ
เดี๋ยวที่
ไม่มีอะไร
เมื่อกี้ว่า
ไม่มีอะไร
บ้านเปิดดูแล้วเสร็จเลยไปนี่
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เจลบงเลย
ไม่เห็นตัวเลขเลยค่ะ
บ่ใจเลยเหรอ
เข้าใจ
จุดไว้ตรงไหนครับ
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่
อ๋อตรงนี้เหรอเอายังไม่เห็นนะ
ยัง
ยัง
รอลุ้นรอลุ้น
อ๋อมาละ
ในใจชอบเลขอะไรครับอ่ะก่อนที่เลขตัวนี้จะออกครับ
ผมอาจจะถามอยู่
ชอบเลขอะไรครับ
ก่อนที่เลขทูปจะโผล่ขึ้นมา
ยัง
อืม
อืม
มีตัวเลขในใจไหมครับ
งวดนี้เหรอคะ
ตุบตุบตอมตอม
วันนี้ลองฟังให้ตัวเอง
ตุ้มตุ้มตอมตอม
ก็มีชอบแต่ว่ามัน
มีเลขในใจด้วย คือ เลข
เลขอะไรครับพี่
ชอบเก้านะคะ
พวกเรา
9
เอาแล้วเมื่อกี้ก็มี 9นะไอซี
9 อะไรครับนี่ 9แล้วอะไรอีก
ต่อ ตัวหนึ่ง
93
93เอาสองตัวพอครับ
3
นี่เลขอาจารย์ป้อม
3
เป๊ะอ้าว
มาครับในทูปนี้จะออกมา
อย่าบอกนะว่ามาเลขอาจารย์ป้อม
มี3 มี9 อย่างที่
แสดงว่าที่จานป้อมมีเลข3
เจ๊
คน
ครับผม
มีสามมีสอง
โอเค
สิมีเก้ามีสามคือเจใหญ่
มาลุ้นครับ
บ่
เดี๋ยวเรามาลุ้นก่อนขอให้ธูปมันไหม้หมดก่อนนะเนี่ย
มาแล้วครับหัวโผล่แล้ว
ฮะหัว
โอ้โหพูดเหมือนใครจะคลอดพูดเหมือนคนจะคลอดออกมาเลย
เอารอลุ้นสักนิด
เอาไม่ใช่เลขเก้ามันน่ะ
โอ้ช่องไหนบ้างคะเนี่ยเยอะเลย
นี่นะครับตามหมวกนะครับ
ไอ้พองพองครับผมออนซอนถิ่นอีสาน
ครับผม
เฮ้ยเก้านั่นน่ะ
ฮะ
เก้ามันลางนั่นน่ะใช่ไหมใช่ไหมพี่
เมื่อวานว่าจะมาก็เลยมาวันนี้
ใช่เก้าไหม
ฝนตก
นั่นเห็นไหมเก้าออกเลยไหมน่ะ
เด็กเก้าจริงๆนะเนี่ย
ว่าคนแมงตากกับแมงกะบี้ก็ไม่ไกลกันนะครับ
เอาใช่ครับ
ไม่มีก้านนะคะเนี่ยไม่มีก้านเลย
คนเมืองตากนะครับผม
ไม่มีการลวด
ถ้าดูผ่านกล้องจะเห็นนะเป็นเลขเก้าหรือเปล่า
ใช่
เรามา featuring กันนะครับ
เลขเก้า
ตาเซตจันไปเข้าฝัน
นะครับผม
บอกว่าให้
เยี่ยมนะฮะเพื่อนๆยูทูบเรา
โอ้ลางมากเลยนะ
ยังไม่ครบเลยครับ
ไม่ครบนะ
ลางมาก
จัดไปจัดไปเดี๋ยวผมลองได้ก่อน
ไม่เอาธูปที่ไม่มีก้านนะคะ
ผู้ที่ไม่มีก้านปัก
ที่มีตำหนิ
เดี๋ยวนะผมต้องไป
ทำไมกลับหัวหรือเปล่าครับ
อืม
กลับข้างหรือเปล่า
กลับหรือเปล่าไม่แน่ใจรอให้หมดก่อน
ธรรมดานี่น่าจะมาแล้วนะขนาดนี้เนาะ
ไม่ต้องดูว่าไอ้ไข่มีตีนไอ้ไข่ไว้ข้างใน
มีค่ะ
เออเขาไม่กลับดอก
ไม่กลับมาเนาะ
อุบลนะครับทำอย่างก็สุรินทร์อยู่หน้าปากซอย
เอ๊ะ
เหมือนเจ็ดเหมือนเจ็ด
ตัวแรกเก้า
อะไร
ตัวที่สอง
มาลุ้นกันค่ะมาลุ้น
ตัวที่สองเหมือนเจ็ด
เจ็ด
เดี๋ยวรอดู
9 7ก็นุ่นครับ
จาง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 
นาวพี่เขาบอกมาแล้วนะครับ973ต้นแสดงว่าตรงนี้ไม่ต้องไปดูแล้วเนี่ยซื้อตามพี่เขาเลย973ครับ
โอ้
ตัวที่สามกัน